Good morning Bangkok ค่ะ สวัสดีวันเสาร์อันอันสวัสดีสวัสดีตอนเช้าเด้อค่ะเด้ออันวันจันทร์เนาะค่ะเนาะขออภัยค่ะเว้าผิดเนาะค่ะเนาะจากดาวอังคารป๊าด <laughs> คิดว่าทุกคนก็สิเห็นคือกันเนาะค่ะเนาะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนาะค่ะเนาะป๊าดเป็นช่องที่แบบว่าช่องแสนซับเนาะค่ะบ่แม่นอั่นบ่แม่นอันนี้เด้อค่ะแสนอุบาทว์แสนชาติศาสตร์ชาติชั่วแสนจัญไรเนาะค่ะเนาะแสนอัปรีย์แสนอั่นกาลิกินีแสนทุเรศทุรัง อันแสนอั่นอัปมงคลเนาะค่ะเนาะป๊าดเกิดมาบ่เคยพบเคยพ้ออีพ่ออีแม่ <laughs> อันพากันอั่นกล้าเฮ็ดเนาะค่ะเนาะตาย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 พวกเราสิเอามันไว้อยู่บ่ค่ะเนาะเอ้ยตายแล้ว อันอีห่าเอ้ยอีเฒ่าเอ้ยอีผีอีเปรตเอ้ยอีอั่นจัญไรอีอั่นสกปรกอีผู้ร้ายทั้งจิตใจและกายเอ้ยสกปรกโสโครกคักเนาะมึงคือบ่ออกมาอั่นแก้ตัวอีกล่ะฮะบักหน้าหีคืออีอั่นหน้าหมูนั่นน่ะอีพึ่งวึ่งน่ะอีผู้ร้ายอีอั่นสถุนอีอีต่ำตมมึงคือบ่ออกอีลูกทรพีมึงคือบ่ออกมาอั่นนั่งอั่นแหกปากเวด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 อะว่าบ่แม่นหีมึงน่ะฮะที่ผัวมึงถ่ายลงน่ะบักผัวแมงดาบักปากบักปากโปนั่นบักบักบักหน้าหีนั่นน่ะมึงสูคือบ่ออกมาเว้าล่ะอันเรื่องบ่เป็นเรื่องคือออกมาอั่นแก้ข่าวดีแท้อีสันดานฮะไปนั่งอั่นเฮ็ดพึ่งวึ่งนั่งซะแตกไข่ลูกไข่เน่านั่นโอ๊ยอั่นอีโสมมเอ้ยซัวคักซัวแน่เนาะแล้วซุใหญ่ขึ้นมาไอ้ลูกซุใหญ่ขึ้นมาซุคือบ่คิดแหน่ว่าซุสิเอาหน้าไปไว้ไสคนด่าพ่อด่าแม่เบิดบ้านเบิดเมืองคลิปก็มีแต่คลิปสะทุนอย่ามาเว้าล่ะว่าอั่นเป็นยูทูบเบอร์ฮะอีสันดานอีต่างดาวกูด่าแต่มึงนะเขาบ่อยากฟังดอกเรื่องอั่นสูมาอั่นเว้าเรื่องพี่เรื่องน้องสูสิซื้ออั่นออกกันซะแตกบ่ซะแตกเรื่องของสูสี่ห้าปีที่สูเฮ็ดมาสูก็มีแต่เรื่องตอแหลทั้งนั้นเขาบ่อยากฟังเออกูบอกว่าให้ออกมาเว้ามึงคือบ่ข้ามมาล่ะอีสันดานมึงคือบ่ข้ามมาอั่นไทยฮะอื้อแต่เก่าคือออกมาแก้ตัวคือออกมาด่าผู้ด่าคนดีแท้อีสันดานคือบ่ออกมาล่ะว่าอั่นอันคลิปที่ผัวมึงเอาลงบ่แม่นหีมึงหั่นซุเทื่อซุเทื่อมึงคือว่าผู้นี้ผู้นี้อั่นผู้นั้นผู้นี้กระทำมึงฮะอีสันดานมึงคือบ่ออกมาด่าผัวมึงบักหน้าหีคือมึงก็สมัครใจสูนี่มันทุเรศทุรังอีหลีเนาะสูคือบ่คิดไปอนาคตข้างหน้าว่าถ้าเกิดลูกสูใหญ่ไปจั่งซี้สูบ่อายลูกอายหลานสูเนาะสูนี่มันหยาบมันมึนอีหลีเนาะป๊าด คันว่าอีแม่อีเฒ่านั่นคือกัน เออ สุเป็นนั่นถ่ายริดสีดวงให้คนเบิ่งบักควายเอ้ยบักสาดหมาเอ้ย กูสิบอกให้นะ ขนาดอันคนสิมาถ่ายหน้ากูลงนี่นะ กูฟ้องเลยนะ กูสิบอกให้นะ อันนี้มาถ่ายหีลง กูละเงิดหลาย เออ กูก็เงิดหัวใจสู กูก็เงิดสมองสูดอก สูคิดว่าช่องสูมีหยังแน่ที่เป็นน่ะ อันเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีฮะ กูสิบอกให้ ก็บ่แปลกใจที่เขาร้องเรียนสู เออ สูอย่ามาเว้าอีกแล้วว่าเป็นสิทธิ์ของสูสูสิถ่าย สูสิไปอั่นถ่ายอิหยังให้กันเบิ่งบ่มีผู้ใดเขาสนใจ ถ้าสูบ่ลงโซเชียลนะกูสิบอกให้ อันนี้ตัวอย่างบ่ดี ช่องสูนี่มีซุแนวเลยเนาะ ด่าแม่ก็พองด่าพ่อแม่คนก็พอง ยกตีนก็พอง ถุยน้ำลายก็พอง โอ๊ยอีต่างดาว แล้วมึงคิดว่าพวกกูสิเก็บมึงไว้อยู่บ้านเมืองพวกกูอยู่บ่ฮะ อีสันดาน ใจเย็นๆ มึงอย่าคิดว่ามึงสิบ่โดนเถาะเออ มึงอย่าคิดว่ามึงสิบ่ได้กลับไปตายอยู่บ้านเกิดอันเมืองนอนมึงเถาะอีอีต่างดาว เด้อกูด่าแต่มึงนะเอ้ยคลิปนี้ล่ะ ต้องถึงต้องถึงครูอยู่โรงเรียนลูกมึงนะกูสิบอกให้ แล้วก็ต้องถึงเจ้าหน้าที่นะ กูสิบอกให้ แน่นอน กูส่งกูส่งไปเรียบร้อยแล้ว อืมอย่ามาบอกล่ะว่าคนอื่นใส่ร้ายน่ะกับผัวอั่นแมงดามึงเป็นคนถ่ายเอง เออ พฤติกรรมแย่ๆ พฤติกรรมมันจันไรนี่ สุบ่คิดว่าลูกเต้าสุสิอายบ่ใหญ่มามานั่งตีหีผ้าว่าให้คนเบิ่งว่าอีผากมึงเอ้ยสกปรกก็สกปรกสะทุนก็สะทุน เออ กางเกงก็ขาด ยูทูบเบอร์ช่องแสนซับบ่ใส่ส่งในหีตีผ้าว่า เป็นตะเบิ่งกูก็บ่ปากดอก อืม เน่าอั่นให้ก็อันของสกปรกขยะ